งานเข้าหนุ่มคนดังถูกลบออกจากรายการวาไรตี้หลังข่าวลือสุดฉาวทำพิษ ก่อนหน้านี้เป็นข่าวใหญ่โตที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อมีสาวปริศนาออกมาแฉช่ายสวีคุณ เรื่องราวคร่าวๆระบุว่า เธอและช่ายสวีคุณรู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อนๆ และเธอก็ได้หลับนอนกับช่ายสวีคุณทำให้เธอตั้งครรภ์และฝ่ายชายให้เธอไปทำแท้ง เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ 20 พฤษภาคม 2021 แม้ว่าประเด็นนี้จะร้อนแรง แต่ก็ยังไม่ได้รับการแถลงข่าวหรือจดหมายใดๆจากต้นสังกัดของฝ่ายชาย และที่สำคัญในตอนนี้ช่ายสวีคุณกำลังยุ่งๆอยู่กับการทัวร์คอนเสิร์ตนั่นเอง และล่าสุดประเด็นนี้ก็ยังไม่จบหลังจากที่ข่าวฉาวพุ่งติดเทรนด์เวยป๋อก็ส่งผลให้งานทั้งหมดในหน้าแรกของฐานข้อมูลของช่ายสวีคุณถูกล้างไปหมด รวมถึงรายการวาไรตี้ที่เขาแสดงก็ถูกลบออกไปเช่นเดียวกัน และงานแสดงบางส่วนก็ถูกลบไปแล้วเช่นเดียวกัน